แจ้งความ
ค่ะ
ถ้าแจ้งความดำเนินคดีสอบให้การสารภาพหรือปฏิเสธ ถ้าปฏิเสธ ก็ต้องหาหลักฐานจนมัดถ้ามัดอยู่ก็จบเจ้าวัดก็ต้อง เปลี่ยนหลุดเป็นองค์ขององค์อื่นต่อไป เรื่องนี้มันเกิดบ่อยเกิดเยอะ เพราะว่า ทางการเมืองก็มี นั่นแหละ ทำลายความบริสุทธิ์ของเขา แต่ตัวเองก็อยากได้ความบริสุทธิ์ แต่เชื่อองค์นี้ก็คงสู้คดีพักหนึ่งแต่ทราบข่าวว่าตอนนี้ หนีไปแล้วหรือว่ายังอยู่
ก็น่าจะยังอยู่
ฮะ
น่าจะยังอยู่ค่ะ
แต่ยังไม่ให้ใครพบ รู้ตัวแล้วใช่ไหมว่าเขาโดนแจ้งความ
ค่ะ
ว่า
รู้แล้วค่ะเพราะนี่เป็นข่าวหมดแล้วค่ะคุณพ่อ
เหรอ
ค่ะ
เอ๊ะเราอยู่แค่นี้ไม่อยากรู้ ไม่รู้เรื่องเลย
ค่ะ
เพิ่งรู้ก่อนที่จะมาสัมภาษณ์เนี่ย รู้แต่ว่าวัดบางเลนมีปัญหา
ค่ะ
พระเจ้าวัดบางหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าไปทำอะไร
อืม ซึ่งแล้ว
ก็เดี๋ยวเจ้าหน้าอำเภอ เจ้าหน้าเขาก็ต้องจัดการ
ค่ะแล้ววันนี้เจ้าคณะอำเภอเขาก็ออกมาชี้แจงบ้างแล้วค่ะท่านมาชี้แจงบ้างแล้ว
ว่า
ตรงนี้หนูก็ยังไม่รู้ที่ค่ะ
ยังไม่รู้ แต่ว่าเขาต้องต้องต้องสอบกัน
ค่ะ
สอบเมื่อได้จะรับหรือปฏิเสธ ถ้าปฏิเสธก็ต้องมีอะไรมายืนยันถ้ายืนยันเปรี้ยงถ้ายอมรับก็จบ
อืม
เขาหลวงพ่อเขาเรียกใช้บริการบ่อยแท็กซี่คันเนี้ยครับ
แล้ว
แล้วล่าสุดบอกให้เมื่อสองสามวันให้ไป ภูทับเบิก
โอ้
พาไปภูทับเบิกจะซื้อรถให้ซื้อของซื้อมีเงินใช้ไหมอ่ะหลวงพ่อเขาจะ
เอ๊ะประทับใจเฉพาะแท็กซี่คนนี้
ใช่ครับ
เรียกว่าไม่ใช่บริการแท็กซี่แล้วใช้บริการคู่ขา
อื
ค่ะ
มการพูด
แล้วทีนี้เรื่องทางพระเอ่อทางศาสนาทางอะไรนะคะท่านหลวงพ่อ
มันมีมาเยอะแล้วเรื่องนี้มันก็จัดการกันไปอ่ะ เจ้าคณะอำเภอเจ้านั้นมันก็ต้องจัดการ
อืม ค่ะ
ต้องไม่ปล่อยให้ข่าวออกมาแล้วก็เงียบหายไป
อืม
และอย่างหนึ่งเดียวก็ ถ้ามากขึ้น ชาวบ้านรอบวัดก็ต้อง ออกมามีปฏิกิริยา ถ้าปฏิกิริยาชาวบ้านอีกทีหนึ่งก็ทุกอย่างก็เท่าที่เดี๋ยวสุดท้ายอาจจะถึงหมอปลา
เฮ้ยใกล้วัดใกล้วัดหลวงพ่อด้วยนะวัดเนี่ยนะหลวงพ่อ
ห่างกันไหมแต่เจ้าวัดองค์ก่อนดีมากเลยนะ
อืม
ค่ะ
เจ้าวัดองค์ที่มรณภาพไป
ค่ะ
ดีก็ดีมากๆดีกับเรามากเลย
ค่ะ
ได้อะไรสังฆทานอะไรเหลือก็จะมาถวายที่วัดประจำองค์ก่อน องค์ก่อนเป็นพระดีมาก แต่องค์นี้ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้จักกัน
อ๋อองค์นี้เพิ่งมานะครับหลวงพ่อ
นั่น องค์นี้ไม่ค่อยรู้จัก
อืม พฤติกรรมหลวงพ่อก็ไม่ไม่รู้จัก
ไม่รู้เลยเพราะว่าไม่มาไปมาหาสู่เหมือนองค์ก่อน
ค่ะ
องค์ก่อนนี้ไปมาหาสู่ตลอด ผิดจริงก็รับสารภาพ สึกไปก็ไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
ไม่อดตายหรอกนะ เป็นพระสึกไปไม่อดตายแต่อยู่เนี่ยมันจะถูกครหานินทา และชาวบ้านก็จะโจษจัน แล้วก็ทำให้ศาสนาเนี่ยพลอยมัวหมองไปด้วย จริงๆถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวบุคคลแต่ตัวบุคคลก็ควรจะรับผิดชอบ ว่าเมื่อมันไม่เหมาะไม่ควร ก็ไปสู่อีกเพศหนึ่ง รับของด้วยเนาะ สาคลังเอวเมวะโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อินิสนิจังวุต ปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ